ค่ะค่ะว่ามีข่าวว่าเราเล่นละคร
หลบ อะไรอ่ะ
กับการ
หลบหลบให้หน่อยข้างหลัง
เออไม่ได้กันอันนี้ยังไง
ไม่ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้มีละครที่เล่นด้วยกันอยู่
ไม่มีค่ะ
เรื่องใหม่ล่ะคะติดต่อมาหรือยังเออ
อ๋อ ยังไม่มีละครเรื่องใหม่เลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเร่งถ่ายบอยเล่เสน่ห์ลวงเอ่อแววๆว่าจะได้ออนแล้ว
อย่างตอน
อะไรคะ ไม่มีเลยค่ะ
อย่างตอนนี้สัญญาเขาเอาสัญญาเป็นนักแสดงของช่องเจ็ดแล้วหลายคนก็จะมองว่าจะต้องมีโอกาสมาเจอกันบ้างเราจะเป็นยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ
ร่วมงานกันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ถ้าสมมติว่าต้องมีละครอะไรจริงๆเราจะต้องมีสกรีนหรือขอไว้ไหมว่า
ก็หมายว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เห็นสมควรเลยว่าผู้ใหญ่จะวางตัวยังไง เพราะว่าใหม่เนี่ยไม่มี เพราะว่าไม่มีอำนาจพอที่จะไปวางตัวนักแสดงได้
ทุกวันนี้เราเป็นเพื่อนกับเขาไหมคะหรือว่าไม่ได้คุยกัน
มีติดต่อกันบ้างไหม
เออ
ไม่ไม่มีติดต่อ
แล้วจริงๆกลัวไหมสมมติว่าต้องร่วมงานกันแล้วคนยังจับตาอยู่อะไรอย่างเงี้ยอยู่อะค่ะ
เออ
ไม่นะคะ
อืมร่วมงานได้อ่าอ่าค่ะถึงเรื่องพี่โดมได้ข่าวว่าพี่โดมส่งดอกไม้มาให้เราจริงไหม
ไม่มีค่ะ
ล่าสุดใหม่ล่าสุดใหม่ได้ดอกไม้อะไรยังไงที่ไหนปะคะ
ไม่มีเลยค่ะ
มีข่าวออกมาว่าใหม่ถือช่อดอกไม้ที่ไหนอะไรยังไงคะ
ช่อดอกไม้เหรอคะ ยังไม่มีเลยนะคะ
เหรอคะ
ใช่ใช่
งานล่าสุดงานเร็วๆนี้มีไหมคะ
ปีที่แล้วป่ะคะ
เหรอคะ
อันนี้เป็นงานแรกของปีนี้
เหรอ
<laughs> ไม่มีเลย
อาจจะเป็นปีที่แล้วหรือ
อ่ะแล้วแล้ว
ปีที่แล้ว
เปล่า
ปีที่แล้วนี่ถือช่อดอกไม้โชว์ใครอะไรยังไงหรือเปล่า
ไหมคะ ไม่มีนะคะไม่ไม่เคยรับดอกไม้จากใครเลย
อ๋อค่ะไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วเป็นดอกไม้ที่แฟนคลับเอามาให้ค่ะ ตอนที่ร้องเพลงอยู่ แล้วแฟนคลับก็ซื้อดอกไม้มาให้
งานไหนคะมันเป็นงานอะไร
เป็นงานรู้สึกไปร้องเพลงเป็นงานของเอ่อรัฐบาลอะไรสักอย่างค่ะ
เมื่อไหร่เอ่ย
ปีที่แล้วไม่แน่ใจ
แต่คนมองว่าเป็นพี่โดมเออ
แต่มันมีข่าว
ไม่ใช่แน่นอนค่ะ เป็นแฟนคลับ ต้องที่ใหม่โพสต์ลงรูปในอินสตาแกรม
เออ
ต้องไปลองดูค่ะ อ่านคอมเมนต์
ถึงกับขนาดโพสต์รูปเลยแสดงว่าต้องเป็นแฟนคลับพิเศษหรือเปล่า
ใช่ก็เป็นแฟนคลับที่แบบโดยรวมอะค่ะ ที่แบบมาให้กำลังใจใหม่วันนั้นทุกคน
เขาให้เนื่องในโอกาสอะไรอะไรไงคะ
ก็แฟนคลับก็จะให้กันอยู่แล้วแบบว่า บางทีก็ให้บางทีก็ไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับแบบให้กำลังใจ เพราะว่าวันนั้นร้องเพลงด้วยเราตื่นเต้น แฟนคลับก็จะรู้ว่าเวลาขึ้นร้องเพลงอะไรเงี้ยใหม่จะตื่นเต้น
แล้วเรื่องนี้ไม่จบไหมตัวเอง
ใหม่เหรอใหม่ใหม่เฉยๆนะใหม่ว่าเดี๋ยวมันก็จบอะค่ะ คงคงอีกไม่นาน ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
แล้วสรุปสรุปไลน์เลยยังคุยกับพี่โดมอยู่ไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มี
เออเอออ่ะล่าสุดหมอดูออกมาทำนายว่าคนใหม่ที่จะเข้ามาไม่ใช่ใหม่แล้วละใหม่รอดตัวแล้วอ่ะรู้สึกไงบ้าง
จริงเหรอ สงสัยจะได้จบเรื่องนี้แล้ว
รู้สึกโล่งมาหมอดูฟันธงขนาดนี้เนาะ
<laughs> ก็ โอเคนะคะ ก็ปกติเรื่อยๆ เพราะมันก็ไม่ได้มีส่งผลกระทบอะไรมาอยู่แล้ว
แล้วเขาบอกว่าดวงใหม่จะไม่มีแฟนไปอีกสักพักเลยอ่ะ
ก็ได้นะทำงานก่อน
จริงเหรอ
อยู่กับพี่ๆก่อน
ไม่เหงาไม่เหงาใช่ไหมคะ
เหมือนเมื่อนี้ได้ไปเข้าวัดไปสะเดาะเคราะห์หรือไปทำอะไรมาปะคะ เออเหมือนมีข่าวว่าเราไปเข้าวัดมาไปทำบุญหรือไปอะไรมาปะ
ไปทำบุญค่ะถือโอกาสแบบว่าที่เราได้หยุดช่วงปีใหม่เนี่ยไม่มีงานเราก็ไปทำบุญกับคุณแม่แล้วก็หมายว่ามันทำให้เราสบายใจอะค่ะถามว่ามีคนทักไหมไม่มีค่ะแต่ปีชงอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีเพราะเราเกิดปีวอกแต่ก็เราก็บอกว่าเราไม่ได้โดนเยอะอะไรไม่ได้ตรง
มันมีข่าวว่าเราเหมือนไปสะเดาะเคราะห์อะไรมาหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะทำบุญธรรมดาแล้วก็ไปไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยถวายค่ะ
หรือว่าแบบเรียกกับข่าวก็เลยไปเข้าวัดอะไรอย่างงี้
ไม่ไม่
ไม่ใช่แบบว่าจะทำให้ปีนี้ไร้ข่าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
คงคงไม่ได้ ค่ะ
จะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมปีนี้ให้เราเห็นค่ะ
มีค่ะ
เช่นเช่น
หนังค่ะฝากพี่ๆด้วยค่ะหนังเรื่องพี่มากพระโขนงค่ะก็ทุกคนตั้งใจมากก็เป็นหนังเรื่องแรกที่จะฉายของใหม่นะคะก็ขอฝากด้วยค่ะ
เมื่อไหร่คะอะไรยังไง
น่าจะเป็นถ้าไม่ผิดนะคะน่าจะเป็นมีนาค่ะ หนัง